นี้นะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะเดินทางไปยังกรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อไปเบิกความการพิจารณาคดีการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิง อุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร มูลค่า 6,687 ล้านบาท กับคณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ จากกรณีที่กรุงเทพมหานครฟ้องร้องบริษัทสไตเออร์แดมเลอร์ฟุกสเปเชียลฟาซอยจำกัดให้ยกเลิกสัญญาการจัดซื้อทั้งหมด โดยมีคณะผู้บริหารบางส่วนเดินทางไปด้วยนะครับ อย่างเช่น นางเบนซาย กียปัตผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นายวัลลภสุวรรณดี ประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งทีมทนายความ สำหรับการไต่สวนครั้งนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคมนี้ ส่วนจะเป็นการไต่สวนนัดสุดท้ายหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคณะอนุญาโตตุลาการ ว่ากระบวนการพิจารณาคดีจะแล้วเสร็จเมื่อใด หรือว่าจะเรียกคู่ความทั้งสองฝ่ายมาเบิกความเพิ่มเติมหรือไม่ ก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครได้ส่งคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินประเด็นทุจริต และชี้ความผิดนักการเมืองที่เกี่ยวข้องในคดีไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2556 และเพื่อเพิ่มน้ำหนักของหลักฐานว่ากระบวนการซื้อขายมีปัญหาตั้งแต่เริ่มโครงการ และให้ยกเลิกสัญญาการจัดซื้อ พร้อมทั้งคืนเงินทั้งหมดให้กับกรุงเทพมหานคร และคืนรถและเรือดับเพลิงให้กับบริษัทไซเออร์ ทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรจะแถลงผลการไต่สวนคดีหลังจากที่เดินทางกลับมานะครับ แต่ว่าต้องรอภายหลังวันที่ 5 กันยายน เพราะว่าศาลอุทธรณ์นั้นจะตัดสินคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ขอให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครใหม่ ว่าผลการตัดสินจะออกมาอย่างไร
วันนี้พระ